สวัสดีครับเพื่อนๆผมนุเกษตรทำดีนะครับ วันนี้มาถ่ายที่แปลงเกษตรศาสตร์ 72 นะครับ อายุประมาณจะเข้า 6 เดือนแล้วครับ นี่ครับ ทรงต้นนะครับ นี่ครับทรงต้นค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ อายุก็ ประมาณ 6 เดือนนะครับ นี่ครับ แปลงปรับปรุงบำรุงดินนะครับ ตามแนวทางอาจารย์ประภาสช่างเหล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายข้างในแปลงให้ดูนะครับว่านี่ครับ การคุมวัชพืชนะครับ ค่อนข้างคุมวัชพืชได้ดีนะครับ แล้วก็ ทรงต้น ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ดูครับ ต้นใหญ่มากครับ ค่อนข้างสมบูรณ์และตาค่อนข้างถี่นะครับนี่ครับ นี่คือ พันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับก็จะประมาณเหรียญ5เหรียญ10นะครับนี่ครับ เป็นพันธุ์ที่เหมาะสมกับการไปขยายพันธุ์นะครับนี่ครับ นี่คือเกษตรศาสตร์ 72 นะครับนี่ครับ พันธุ์ค่อนข้างทนใบด่างนะครับ พันธุ์นี้นะครับนี่ครับ